สวัสดีครับ มาพบกันอีกนะครับผม วันนี้มีเหรียญเจ้าสัวพันล้านของ หลวงพ่อทอง สุทธศิโล มาให้ทุกท่านชมกันอีกนะครับผม อันนี้ได้ ได้มาอีก สองเนื้อนะครับผมผมจะเปิดให้ดู เหรียญที่ระลึกอายุครบ เจ็ดสิบสองปีนะครับผม วาระครบหกรอบนะครับจัดสร้างโดยบอยท่าพระจันทร์นะครับผม ดูนะครับว่าผมได้เนื้ออะไรมาอีกอีกรอบนึง นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อเนื้อชนวนหน้ากากสำริดนะครับผม จัดสร้าง หกพัน เหรียญนะครับ รายการที่เก้านะครับผม ดูครับ เลขโค้ด สองศูนย์เจ็ดหกนะครับผมด้านนี้ แล้วก็ตอกยันด้านบนนี้นะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับ ผมไม่ไปซูมนี่ด้านนี้เป็น ตอกทอทหารนะครับผม เห็นไหมครับ ดูนะครับท่านนี่ ขอบเหรียญ ผมชัดนะครับผม หน้ากากสำริดนะครับผม อีกรายการนึงเนื้อชนวนเหมือนกันนะครับผมลงยาขอบขาวแต่เป็นหน้ากาก ทองทิพย์นะครับผม อันนั้นเป็นรายการพิเศษนะครับผมจัดสร้างแค่ สองพัน เหรียญนะครับผม สังเกตง่ายๆนะครับผม ถ้ารายการพิเศษนี่ โค้ดจะสุดแค่เลข สองพัน นะครับอันนี้เกินครับผม อันนั้นรายการที่ห้านะครับผมเป็นเนื้อชนวนลงยาพิเศษเอ้ยเนื้อชนวนพิเศษ ลงยาขาวหน้ากากทองทิพย์นะครับผมอันนี้เป็นหน้ากากสำริดนะครับ ให้สังเกตที่เลขโค้ดนะครับผม ถ้าเกิน สองพัน นี่จะเป็นหน้ากากสำริดนะครับ ดูครับ สวยๆนะครับผม อาจจะให้ดูอีกองค์นึง นี่ครับ อันนี้เป็น เนื้อทองแดง กระไหลนาคนะครับผม ลงยาขอบแดงพื้นฟ้าจีวรนะครับ เหรียญนี้เป็นรายการที่เจ็ดนะครับผมจัดสร้าง สี่พัน เหรียญนะครับผม เลขโค้ดนะครับผม ห้าสี่หนึ่งนะครับเป็นไงครับทุกท่านดู ดูครับขอบเหรียญ นี่ครับ นี่ด้านล่างนี่เป็นท้าวเวสนะครับผมอันนี้ ดูชัดๆครับลายกนก ด้านบนนี้พระพุทธนะครับผมองค์พระพุทธ แล้วเป็นองค์หลวงหลวงพ่อทองนะครับดูดู แต่ละเนื้อแต่ละ แต่ละเนื้อนี่ตอกจะตอกโค้ดไม่เหมือนกันเลยนะครับผม นี่เห็นไหมอันนี้ตอกอยู่ตรงนี้ แล้วก็เลขหกข้างบนนะครับผมนี่ ดูครับ สวยๆนะครับ เหรียญนี้น่าเก็บนะเนี่ย ดูให้ชม อ่าสองเหรียญคู่กันนะครับผมนี่ เป็นไงครับ สวยๆ โอเคนะครับผม ท่านใดเข้ามาชมกันแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม เพราะผมจะนำพระรุ่นไหนมาแบ่งปันทุกท่านชมกันนะครับ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม